เร็วรีบกินลูกสองทุ่มแล้ว
สองทุ่มเดี๋ยวไปนอน
กี้กำลังกินเค้กอยู่นะครับ อร่อยไหมครับกี้
อร่อยค่ะ
อร่อยอ่ะพี่แพร
นี่เห็นไหมเห็นไหมโอ้บาดหน้าหมด
อ๋อ
อืม
นี่
ใช้ศิลปิน
อร่อยอย่าบอกใครเลยอ่ะ
อ่
เออ
เอออร่อยอร่อยอร่อย
าดีมากเก่งมาก
เออ
เอ๊ ขอกินด้วยคนหนึ่ง
เอาเลยเต็มที่เลยกุกกี้ อื
อีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อยเอาหน่อย
ม เอาเลยเต็มที่เลยเต็มที่เลย
อยู่บ้านมานี่ก็ได้อย่างนี้
โชคดี
เต็มที่เลย
อาบนี่หรือไปอาบบ้าน
เออ
ฮะ
อาบนี่ก็ว่าอาบบ้าน
เอาบ้านเขาได้ที่สระผมเลยเนาะ
โอ้ อร่อยไหม
ได้ผมเลย
อันนี้เค้กเค้กเนื่องในโอกาสอะไรอ่ะ พี่แพรพี่แพรบอกท่านผู้ชมหน่อยเร็ว
เค้กอย่างอร่อย
เหรอคะ
อ่าติดหน้าแล้วเว้ย <laughs> ติดหน้าแล้ว
โชว์หน้าหน่อ
เออสวยดิ
ยโชว์หน้าหน่อย โอ้เท่มากเท่มากเลย
ธรรมชาติธรรมชาติเออธรรมชาติธรรมชาติธรรมชาติ